สวัสดีครับวันนี้เช้าวันที่ 9 ตุลานะครับ เราอยู่กันที่ป้อมพระจุลจอมเกล้าเนาะ ก็ นี่น่าเป็น งานวิ่งแรกของผมในรอบน่าจะเกือบ3 ปีเลยครับ หลังจากที่ ผมเป็นโควิด แล้วก็ ไปซ้อมเลยสองสามที่แล้วก็เจ็บไป ก็ตอนนี้จาก ระยะ half 21 โล ตอนนี้เหลือลงงานนี้ทั้งหมด 5 กิโลถ้วนครับ ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะสำหรับงานแรกในรอบ 3 ปี ก็บรรยากาศงานวิ่งที่คุ้นเคย ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ในงานกันก่อนครับเดี๋ยวก่อนที่จะปล่อยตัวระยะ 5 โลวันนี้ไปครับ ครับ นี่เราก็อยู่กับ สมาชิกนะครับ แอดเกียงคนดังของเรานะครับ
โย่
เดินหาของกินแล้วนี่ก็ น้องเคนะน้องในทีมอีกคนหนึ่งครับ
รูปหล่องานดีไหม
ก็ตอนนี้ก็มีฝนเริ่มโปรยปลายลงมาแล้วเนาะเดี๋ยวจะรอปล่อยตัวระยะ 10K ก่อนครับ เดี๋ยวผม 5K เดี๋ยวรอน่าจะตี 5:45
โอ้ชุ่มฉ่ำแล้วนะชุ่มฉ่ำแล้ว
GoPro ไม่กลัวฝนแล้วครับ แต่มือถือผมนี่สิตอนนี้ฝนเริ่มหนาเม็ดแล้ว
สวย โอเค3 โล 5 โล
โอเคครับผมตอนนี้ กำลังเตรียมตัวจะปล่อยตัวระยะ 5 โลแล้ว
10 โลครับ
ตื่นเต้นว่ะเหมือนมาวิ่งครั้งแรกเลย
10 โลขอทางก่อนเลยครับเอาอย่างนี้ 6 5 4 3 2 1 ไป
ปล่อยตัวแล้ว
เป็นกำลังใจให้นะฮะ3 โล 5 โล ตอนนี้ไม่เหลือช่องไหนเข้านอกจากสีเขียวแต่3 โล 5 โลจริงๆไม่มีการแข่งขันเข้าช่องไหนก็ได้ยกเว้นอย่างเดียวอย่าเพิ่ง
ในช่วงต้นผมยังไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่า ฟ้ามันยังไม่เปิดนะ จ็อกไปเรื่อยๆตามแผนของเรา แผนของเราคือ เน้นเข้าร่วมครับไม่เน้นเข้ารอบนะครับ จ็อกกิ้งเหมือนมาซ้อมปกติ เพื่อสุขภาพครับเพื่อสุขภาพ footage มาจะเห็นหน้าไหมเนี่ย ตอนนี้ฟ้าเริ่มสางนะครับ ผมวิ่งออกมาได้ ประมาณ1 กิโลกว่าๆนะครับตอนนี้ เรา ออกจาก ป้อม ประตูหน้าป้อมพระจุลแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปอีกประมาณสัก กิโลนิดๆนะครับก็ จะถึงจุดกลับตัวในระยะ5 กิโล นะครับ รู้สึกได้เลยว่า ร่างกายแย่ลงไปเยอะมากนะครับ ระบบการหายใจ อะไรต่างๆไม่เหมือนเดิมเลย ผมแทบจะ พูดไปไม่ได้นะตอนนี้ครับ เหนื่อยมาก เห็นได้ชัดครับว่าการหยุดวิ่งไปนานๆเนี่ย มันทำให้ร่างกายเราถดถอยลงไปมาก แต่ไม่เป็นไรครับถือเป็นการ เริ่มต้นใหม่ อีกครั้งหนึ่ง สำหรับเพื่อนๆใครที่ เข้ามาดูนะครับกำลังคิดจะ ลดน้ำหนักแล้วก็ อยากจะลองวิ่งดูก็ลองดูนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นใหม่ไปพร้อมๆกับผม อันนี้ผมก็ตอนแรกผมก็เริ่มต้นที่ระยะ 5K ตอนนี้ก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับไปกันต่อ เดี๋ยวประมาณไม่ถึงโลแล้วมั้งน่าจะถึงจุดกลับตัว บรรยากาศตอนเช้านะครับพระอาทิตย์ขึ้น บริเวณตรงนี้เขาเรียกว่าคลองเยหลีเนาะ เป็นคลองที่ แยกเข้ามาจากแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณปากอ่าวนะครับ ก็ เป็นเส้นทางที่ชาวบ้าน ออกไปหาปลากันนะครับสังเกตว่าจะมี ท่าเรืออยู่ตรงนั้นนะ ให้ชาวบ้าน เอาเรือขึ้น นะครับ บรรยากาศดีครับเช้าๆแถวนี้ ที่ทำงานผมเอง ก็ เพิ่งผ่าน2โลแรกไปครับจุดให้น้ำแรก ของส่วนของเราก็ ประมาณ500เมตรเนาะ อีก500เมตรก็เป็น จุดกลับตัวของ ระยะ 5K นะครับ ฝั่งนู้นก็ ระยะ21ก็ เริ่ม ทยอยเข้ามากันแล้วเขาก็ อีก2โลก็จะเข้าเส้นชัยกันละ ของเราก็ยังต้องสู้ต่อไป โคตรเหนื่อยเลย เหนื่อยอย่างกับวิ่ง21โอ้ ตอนนี้เราก็ กลับตัวมาแล้วระยะ 5K มากลับตัวที่หน้าอจพลพอดีนะครับ หน้า บริเวณหน้ากรมอู่ทหารเรือพระจุลจอมเกล้า นะครับ ก็ พอกลับตัวมาแล้วก็จะเห็นว่า <laughs> ที่ตามหลังเรามามีไม่กี่คนเอง เราน่าจะอยู่ท้ายสุดละ นี่น่าจะเป็นระยะ 21 หรือ 10K นะครับ เขาก็สปรินต์ แซงเราไป แยกสุดท้ายครับเดี๋ยว เราเลี้ยวซ้ายข้างหน้าก็ คิดว่าไม่เกิน300 เมตร จะถึงเส้นชัยละ อึดใจเดียว สำหรับวันนี้ 5 โล ถ้าไม่ถึง1 ชั่วโมงก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ โอเคอีก10 เมตรเลี้ยวซ้าย โอเค ตากล้อง โอเค เลี้ยวซ้ายครับเราเห็นเส้นชัยข้างหน้าแล้ว
ป้ายอันดับได้เลยนะครับใครที่รู้ว่าตัวเองอยู่ในอันดับ1
50 เมตรถึงเส้นชัย
ใน 5ของทุกรุ่น นะครับ
57 นาทีโดยประมาณ
ไม่ว่าจะเป็น10 กิโล21 กิโลนะครับก็มารับป้ายอันดับครับ
โอเค เรียบร้อย เหรียญแรกในรอบ3 ปีครับ กับเวลา 55 นาที ขอหยุดเวลาก่อน
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่การประกาศรางวัลนะฮะอยู่การมอบรางวัลกันเลยนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะฮะเราจะเข้าสู่การมอบรางวัลกันเลยนะครับเพราะฉะนั้น
โอเค เหรียญแรกในรอบ 3ปี ใช้ได้ เวลาก็ตามเป้าครับ เดี๋ยวหาน้ำหาท่าไปรับเหรียญ
สำหรับในแต่ละรุ่นนะฮะอีกสักครู่หนึ่งรุ่นไหนพร้อมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลารุ่นไหนพร้อมเราจะ มอบรางวัลกันเลยเพราะว่าตอนนี้แอบบอกน้องโดมดูหัวเรือที่ฟ้าระเบิดสวยมาก
เดี๋ยวตอนนี้ฟ้าระเบิด แหมพี่สดแล้วก็ชื่นชมจุด
เดี๋ยว
ใช่จริงเหรอ
รับเกลือแร่
แสงสีส้มมาที่มาสวย
ไปหาเพื่อนก่อน
ต
มาก
อนนี้อาจจะต้องเร่งมือกันสักนิดนึงนะคะสำหรับนัก
ขอบคุณครับพี่ ลงระยะเท่าไหร่ครับพี่
21 ครับ
แข่งที่
โอ้เวลาดีไหมครับ
เข้ามาแล้ว
57ครับ
โอ้สุดยอดครับพี่
โดยเฉพาะรุ่น 21 กิโลค่ะที่รู้ตัว
ครั้งแรกในชีวิตครับพี่
โอ้โหสุดยอด
ว่าตัวเองติดอันดับ1 ใน 5
นะครับ พี่ลงระยะ 21 ครับ
มารับป้ายอันดับด้วยมารับป้ายอันดับด้วยเมื่อกี้
นะครับแล้วก็ 10 กิโลน่าจะเกือบครบแล้วเหมือนกัน
ถูกต้องมารับป้ายอันดับได้เลยนะคะไม่ต้องรอประกาศเรียกใครรู้ตัวว่าตัวเองติด1 ใน 5 ซึ่งเราจะมีใบไปปริ้นให้นะคุณปริ้นได้ข้างๆจุดปล่อยตัวแล้วก็มีหน้า
ขอบคุณครับ สปอนเซอร์
เรามี
จอแสดงบอกด้วย
สลิป
ขอบคุณครับพี่
นะครับ
นะคะใครที่ติด1 ใน
โอ้โหนี่เป็นครับแน่นอนเลยพี่ใหญ่ยอด
5 ไม่เป็นรุ่น overall ทั้งชายหญิง
มารายงานตัวที่กองบริการ
นี่พี่เขาลง5 โลเหมือนกันครับสายแฟนซี
มาเลยนะคะ
โอ
เพราะว่า
อีกอย่าง
เคครับ
เราจะได้มอบรางวัลกันแล้ว
หนึ่ง
ขอบคุณครับพี่
ใช่เราจะเข้าสู่การมอบรางวัลนะครับเพราะระหว่างนี้
รับป้ายอันดับที่บริเวณข้างกองอำนวยการตรงด้านข้างเวทีนะคะส่วนจุดที่ปริ้นเวลานะคะก็คืออยู่ด้านจุดปล่อยตัวป้ายอันดับอยู่ข้างกองอำนวยการค่ะนะมาได้เลยนะคะตอนนี้ท่านที่
ตอนนี้นะฮะขอ 21 ชายนะ
รู้ตัวแล้ว
ขอ21 ชาย